สวัสดีค่ะทุกๆคนมาอยู่ที่ช่อง HENG Forex เก้าห้า อีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำขั้นตอนการเปิดบัญชีของโบรกเกอร์ Vantage Markets ค่ะสำหรับโบรกเกอร์ Vantage Markets นะคะก่อตั้งเมื่อปีคริสต์ศักราช สองพันเก้า ค่ะสำนักงานใหญ่อยู่ที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย ก็จัดได้ว่าเป็นโบรกเกอร์ที่มีชื่อเสียงอีกรายหนึ่งนะคะของประเทศออสเตรเลียค่ะ ในส่วนของความน่าเชื่อถือนะคะ ทางโบรกเกอร์ Vantage Markets นะคะ ก็ได้รับใบอนุญาตกำกับดูแลถึง สี่ ใบด้วยกันค่ะ ได้แก่ Exit ประเทศออสเตรเลียค่ะ เอฟ ซี เอ ผู้ควบคุมตลาดหุ้นในสหราชอาณาจักร ซี ไอ เอ็ม เอ ผู้ควบคุมตลาดการเงินในหมู่เกาะเคเมน และ เอฟ เอส ซี เอ ประเทศแอฟริกาใต้ ก็จัดได้ว่าเป็นโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ ในส่วนของขั้นตอนการเปิดบัญชีนะคะ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆ คลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ เพื่อนำคุณมาสู่หน้าเว็บไซต์ของ Vantage Markets นะคะ และที่มุมบนด้านขวานะคะ คุณก็สามารถเลือกเปลี่ยนภาษาที่คุณต้องการใช้ได้ค่ะ เพราะว่าเขารองรับถึง สิบเอ็ด ภาษาเลยนะคะ คุณสามารถเลือกใช้ได้ตามที่คุณต้องการเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้มาคลิกที่หัวข้อ Register ค่ะ และคลิกที่ Trade Now นะคะ เพื่อทำการลงทะเบียนเปิดบัญชีซื้อขายค่ะ ในส่วนของหน้านี้ค่ะ Open Live Account นะคะ จะเป็นการลงทะเบียนเปิดบัญชีเทรดจริงนะคะ ที่หัวข้อแรกค่ะ Country นะคะ เขาก็จะให้เราเลือกประเทศเราอยู่อาศัยนะคะ ให้คลิกที่ Drop Down ค่ะ แล้วเลือกประเทศเป็น Thailand ค่ะ หัวข้อถัดมานะคะ อีเมลค่ะ ให้กรอกอีเมลที่ใช้งานได้จริงนะคะ บรรทัดถัดมา อีเมล Verification Code ค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะให้เราทำการยืนยันอีเมลนะคะ โดยคลิกที่ Send Code นะคะ เพื่อทำการรับรหัสค่ะ ทางโบรกเกอร์จะส่งรหัสให้คุณผ่านทางอีเมลนะคะ ให้คุณไปเช็คเมลค่ะ และนำรหัสที่ได้รับนะคะมากรอกค่ะ เมื่อคลิกที่ Send Code นะคะ ระบบจะเริ่มจับเวลาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการเช็คอีเมลกันก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่กล่องอีเมลนะคะ ทางโบรกเกอร์ VantageMarkets นะคะ ก็จะส่งอีเมลนะคะ พร้อมทั้งรหัสค่ะ เพื่อให้เราทำการยืนยันอีเมลนะคะ ให้คุณคัดลอกรหัสที่ได้รับนะคะ คัดลอกไปค่ะ แล้วก็นำมาวางนะคะ เพื่อทำการยืนยันอีเมลค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของ Password ค่ะ ให้คุณทำการตั้งรหัส Password นะคะ อย่างน้อย แปด ตัวอักษรขึ้นไปค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก ตัวเลข แล้วก็ตัวอักขระพิเศษนะคะ อย่างน้อย แปด ตัวอักษรขึ้นไปค่ะ หัวข้อถัดมาในส่วนของรหัสผู้แนะนำนะคะ หากเพื่อนๆยังไม่มีรหัสของผู้แนะนำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยสนับสนุนทางช่องด้วยนะคะ โดยการพิมพ์รหัส ไอ บี สี่หนึ่งหกสาม ค่ะ พิมพ์ ไอ บี สี่หนึ่งหกสาม นะคะ
ถัดมาก็จะเป็นการเลือกประเภทบัญชีค่ะ ก็จะมีในรูปแบบของรายบุคคลนะคะ แล้วก็รูปแบบของบริษัทค่ะ แนะนำให้เลือกเป็นรายบุคคลค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นเงื่อนไขทางภาษีค่ะ หากคุณไม่ใช่พลเมืองสหรัฐ และไม่ได้อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ และหัวข้อสุดท้ายนะคะ หากคุณยอมรับนโยบายและเงื่อนไขของทางโบรกเกอร์ VantageMarkets ได้นะคะ ก็ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ จากนั้นคลิกที่ Create Account ค่ะ กากบาทค่ะ เพื่อปิดหน้าต่างที่ขึ้นมาค่ะ
ในส่วนของ Account นะคะ เขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลรายละเอียดส่วนบุคคลค่ะ ที่หัวข้อแรกนะคะ กรอกชื่อและนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ถัดมาค่ะ เลือกเพศนะคะ เป็นเพศชายหรือเพศหญิงค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ กรอกวันเดือนปีเกิดค่ะ สำหรับปีเกิดนะคะ เป็นปีคริสตศักราชนะคะ และในส่วนของ phone number ค่ะ รหัสประเทศไทยนะคะ คือบวกหกหกค่ะ และในส่วนของเบอร์โทรศัพท์นะคะ แนะนำให้ตัดศูนย์ตัวหน้าออกนะคะ สมมุติ ศูนย์แปดเก้า นะคะ พิมพ์ แปดเก้า แล้วตามด้วยเบอร์โทรได้เลยค่ะ แล้วก็ประเทศที่อยู่อาศัยนะคะ ก็เป็นไทยแลนด์ค่ะ สัญชาตินะคะ ก็เป็นสัญชาติไทยค่ะ เมื่อกรอกเรียบร้อยนะคะ ให้คลิกที่ next ค่ะในส่วนของหน้านี้ก็จะเป็นการกำหนดการตั้งค่าบัญชีนะคะ ที่หัวข้อที่หนึ่งค่ะ ก็จะเป็นการเลือกแพลตฟอร์มการซื้อขายนะคะ ก็มีให้เลือก สอง แพลตฟอร์มค่ะ คือ เอ็ม ที โฟร์ นะคะ แล้วก็ เอ็ม ที ไฟว์ ค่ะ ก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ที่หัวข้อที่สองค่ะ เลือกประเภทบัญชีนะคะ สำหรับโบรกเกอร์ Vantage นะคะ เขาก็จะมีประเภทบัญชีให้เลือกหลากหลายประเภทค่ะแต่หลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นบัญชี Standard ค่ะ แล้วก็บัญชี รอ หรือบัญชี อี ซี เอ็น นั่นเองค่ะ
แล้วก็บัญชี Swap Free นะคะ อันนี้ของสำหรับผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะ ก็จะสังเกตเห็นเครื่องหมายพระจันทร์นี่นะคะ อันนี้สำหรับผู้นับถือศาสนาอิสลามค่ะ สามารถเปิดบัญชีได้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีบัญชี Zen Standard ค่ะ สำหรับมือใหม่ ไว้ฝึกซื้อขายนะคะ ก็แนะนำให้ไปเลือกเป็นบัญชี Standard ค่ะ ในหัวข้อที่สามนะคะ ก็จะเป็นการเลือกสกุลเงินของบัญชีค่ะ แนะนำให้เลือกเป็น ยู เอส ดี ค่ะ จากนั้นนะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูกเพื่อยอมรับเงื่อนไขค่ะ และคลิกที่ Next ค่ะ ถัดมาในส่วนของหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นการตรวจสอบบัญชีค่ะ โดยเขาจะให้เราทำการยืนยันตัวตนนะคะ ก็ให้คลิกที่ ไอ ดี Verification ค่ะ ในส่วนของหน้านี้นะคะ ก็จะเริ่มต้นการยืนยันตัวตนค่ะ โดยเขาก็จะระบุชื่อนามสกุลของเรานะคะ แล้วก็สัญชาติที่เราใช้ค่ะ ถัดมาค่ะ ประเภทของเอกสารที่เราจะใช้ระบุยืนยันตัวตนนะคะ คุณสามารถเลือกได้ค่ะ โดยคลิกที่ drop down นะคะ เอกสารแรกนะคะ คือบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ เอกสารที่สองนะคะ หนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตค่ะ และอันที่สามค่ะ อื่นๆค่ะ แนะนำให้เลือกเป็นบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ National ไอ ดี ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ทำการกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักค่ะ ถัดมาค่ะ ให้นำโทรศัพท์มือถือนะคะ ถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนด้านหน้านะคะ ให้ชัดเจนที่สุดค่ะ ถ่ายรูปจากบัตรตัวจริงนะคะ จากนั้นนะคะ คลิกอัปโหลดค่ะ เมื่ออัปโหลดเรียบร้อยนะคะ ให้คลิกที่ Submit ค่ะ หลังจากส่งเอกสารไปที่เรียบร้อยนะคะ ทางโบรกก็แจ้งว่าขบวนการตรวจสอบนะคะ เจ้าหน้าที่อาจต้องใช้เวลา สามถึงสิบ นาทีค่ะ ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และหลังจากที่บัญชีได้รับการอนุมัติแล้วนะคะ คุณสามารถเทรดได้เลยค่ะ ทีนี้ก็ให้มาคลิกที่ พี โอ เอ Verification นะคะ เพื่อไปสู่ขบวนการต่อไปค่ะ ในหน้านี้นะคะ เขาก็จะให้เราทำการยืนยันที่อยู่ค่ะ ที่หัวข้อแรกนะคะ สัญชาติคือสัญชาติไทยค่ะ ประเทศที่พักอาศัยนะคะ ก็เลือกเป็นไทยแลนด์ค่ะ ในส่วนของ City นะคะ ให้กรอกจังหวัดค่ะ Address ค่ะ ก็กรอกที่อยู่ของคุณนะคะ รายละเอียดของที่อยู่คุณค่ะ ถัดมาค่ะเขาก็จะให้เราอัปโหลดเอกสารเพื่อยืนยันที่อยู่นะคะ คุณจะใช้เป็นบิลค่าสาธารณูปโภคก็ได้นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่ะ ที่มีอายุไม่เกิน หก เดือนนะคะ หรือจะเป็น Bank Statement ก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ อัปโหลดนะคะ ถัดมาก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ แล้วคลิกที่ Submit ค่ะ
หน้านี้เขาก็จะแจ้งว่าให้รอการตรวจสอบ พี โอ เอ นะคะ หรือเอกสารที่ทำการยื่นไป กระบวนการนี้จะใช้เวลาตรวจสอบเอกสารประมาณ สามถึงสิบ นาที ช้าสุดไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เมื่อบัญชีผ่านการอนุมัตินะคะ คุณจะสามารถถอนเงินออกได้ ตอนนี้ก็ให้คลิกที่ Deposit ค่ะ เพื่อทำการฝากเงิน ในส่วนของหน้านี้จะเป็นการแจ้งเรื่องโบนัสเครดิต เติมพลังด้วยโบนัสเครดิตสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ผู้ที่เปิดบัญชีเทรดจริง คุณมีสิทธิ์เข้าร่วมโบนัสเงินฝาก คุณต้องเลือกเข้าร่วมก่อนที่จะฝากเงินเข้าบัญชีของคุณนะคะ เพื่อจะรับเครดิตโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการฝากเงินครั้งแรก และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการฝากเงินครั้งต่อไป ทั้งหมดโดยจำกัดไว้ที่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐค่ะ หากคุณต้องการเข้าร่วมนะคะ ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกเพื่อที่ยอมรับเงื่อนไขค่ะ จากนั้นคลิกที่ปุ่มสีส้มค่ะ เลือกใช้ตอนนี้ ในหน้านี้คุณสามารถอ่านรายละเอียดเงื่อนไขได้ค่ะ จากนั้นนะคะก็คลิกที่กากบาทด้านบนนะคะ เพื่อปิดหน้านี้ มาอยู่ที่หน้า Deposit Fund นะคะ เพื่อทำการฝากเงินเข้าสู่บัญชีซื้อขายค่ะ สำหรับช่องทางการฝากเงินนะคะ ก็มีให้เลือกหลายช่องทางค่ะ อย่างช่องทางแรกนะคะ คือการฝากเงินผ่านบัตรเดบิต และก็บัตรเครดิตค่ะ ถัดมาช่องทางที่สองนะคะ คือการโอนเงินผ่านธนาคารระหว่างประเทศค่ะ แล้วก็ช่องทางที่สามค่ะ Thailand คิว อาร์ Payment นะคะ การโอนเงินผ่านธนาคารไทยโดยการสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ แล้วก็ช่องทางที่สี่ค่ะ Add the Cash นะคะ ช่องทางที่ห้าค่ะ การฝากเงินสกุลดิจิตอลค่ะ เช่น บี ที ซี ยู เอส ดี ที หรือก็ Ethereum ค่ะ แล้วก็มีช่องทางอื่นอีกนะคะ อย่างเช่น Neteller Skrill ซึ่งก็มีหลายช่องทางให้คุณเลือกนะคะ สำหรับคนไทยนะคะ ช่องทางที่ฝากเงินง่ายและสะดวกรวดเร็วที่สุดนะคะ แนะนำให้เป็น Thailand คิว อาร์ Payment นะคะ การฝากเงินโดยการสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ ผ่านธนาคารไทยนะคะ ให้คลิกที่ Thailand คิว อาร์ Payment ค่ะ
มาอยู่ในหน้าของการฝากเงินนะคะ ก่อนอื่นต้องขอแจ้งไว้เลยนะคะว่า ทุกโบรกเกอร์นะคะ ไม่อนุญาตให้ใช้บัญชีของบุคคลที่สามนะคะ ดังนั้นบัญชีธนาคารที่คุณจะทำการฝากเงินเข้ามานะคะ จะต้องมีชื่อนามสกุลตรงกับผู้ที่เปิดบัญชีเทรดค่ะ ถ้าคุณใช้บัญชีของบุคคลที่สามนะคะ ตอนฝากเงินเข้ามาคุณสามารถฝากได้ค่ะ แต่ตอนถอนเงินคุณไม่สามารถถอนเงินออกได้ มาดูในส่วนของการฝากเงินกันต่อค่ะ ที่หัวข้อแรกค่ะ Account Number นะคะ หากคุณมีบัญชีซื้อขายหลายบัญชีนะคะ ก็ให้เลือกบัญชีที่คุณต้องการจะฝากเงินเข้าไปค่ะ สำหรับโบรกเกอร์ VantageMarkets นะคะ บัญชี Standard กับบัญชี Raw อี ซี เอ็น นะคะ ฝากเงินขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนบัญชี Pro อี ซี เอ็น นะคะ ฝากเงินขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ค่ะ ถัดมา Amount ให้กรอกจำนวนเงินที่คุณต้องการจะฝากค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะฝากให้ดูเป็นตัวอย่าง สองร้อย ดอลลาร์ค่ะ ในอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันนะคะ หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับ สามสิบสี่จุดเก้าห้า คิดเป็นเงินบาทไทยนะคะ เท่ากับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ในส่วนด้านซ้ายนะคะ ตรงโน้ตคุณสามารถใส่บันทึกช่วยจำได้ค่ะ และเลื่อนลงมาที่ด้านล่างนะคะ ในส่วนของ Voucher นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะข้ามไปก่อนนะคะ เพราะว่าบัญชีเปิดใหม่คุณจะยังไม่มีตัว Voucher นะคะ เดี๋ยวเราจะพูดเรื่องโปรโมชั่นให้ทีหลังค่ะ ตอนนี้ให้ทำการฝากเงินก่อนนะคะ โดยมาคลิกที่ Submit ค่ะ จากนั้นเลือกการชำระเงินโดยใช้ คิว อาร์ Code นะคะ ให้คลิกที่ Thai คิว อาร์ Code Payment ค่ะ ระบบจะแจ้งยอดการโอนเงินนะคะ จำนวน หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ก็ให้คลิกที่ตกลงค่ะ ก็จะมี คิว อาร์ Code ขึ้นมานะคะ สำหรับสแกนเพื่อโอนเงินค่ะ และระบบก็จะเริ่มจับเวลานะคะ ธนาคารที่รองรับนะคะ ก็มีธนาคารกรุงเทพ ธนาคารไทยธนชาติ ธนาคารกรุงศรี ธนาคารกรุงไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคาร ที เอ็ม บี ธนาคารออมสิน และธนาคาร ยู โอ บี นะคะ ที่สามารถรองรับการโอนเงินได้ค่ะ ก็ให้คุณนะคะ เข้าไปที่แอปธนาคารนะคะ และทำการสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ เพื่อจ่ายเงินนะคะ การทำธุรกรรมนะคะ จะต้องทำให้เสร็จภายใน สิบ นาทีค่ะ จะเห็นว่าระบบกำลังจับเวลาอยู่นะคะ และตอนนี้เราก็ได้ทำการสแกน คิว อาร์ Code จ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทางโบรกเกอร์ก็แจ้งว่าเงินจะเข้าสู่บัญชีซื้อขายทันทีที่ฝากเงินค่ะ ตอนนี้ก็ให้คลิกที่ Back to Home Page ค่ะ กลับมาอยู่ที่หน้าโฮมค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้เงินได้เข้าสู่บัญชีซื้อขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อกี้เราได้ทำการฝากเงินเข้ามาจำนวน สองร้อย ดอลลาร์นะคะ แล้วเราก็ได้รับโบนัสเครดิตอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าบัญชีนี้เป็นการฝากครั้งที่สองนะคะ ถ้าใครที่ฝากครั้งแรกนะคะ จะได้โบนัสเครดิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนนี้เงินก็เข้าสู่บัญชีเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะทำการซื้อขายได้แล้วค่ะ ก็เสร็จขั้นตอนการฝากเงินเข้าสู่บัญชีซื้อขายของโบรกเกอร์ VantageMarkets ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ เพราะว่าทางโบรกเกอร์นะคะก็มีการจัดโปรโมชั่นตลอดค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ให้คลิกที่หัวข้อโปรโมชั่นค่ะ ในส่วนของโปรโมชั่นการฝากเงินค่ะ ก็จะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับลูกค้าที่ฝากเงินเข้ามาครั้งแรกนะคะ คุณจะได้รับโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ของเงินฝากครั้งแรกนะคะ จากนั้นค่ะ คุณจะได้โบนัสเครดิตเพิ่มเติมนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในครั้งต่อไป รวมโบนัสทั้งหมดนะคะ จำกัดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ก็สามารถฝากเงินเพื่อรับโบนัสนะคะ โดยคลิกที่ Deposit Now ค่ะ มาดูที่ด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นรายละเอียดของการฝากเงินค่ะ เมื่อกี้ได้ทำการฝากเงินเข้ามา สองร้อย ดอลลาร์นะคะ โดยได้รับโบนัสเครดิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คิดเป็นเงินเครดิตนะคะ ก็ สี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ ไปดูในส่วนของโปรโมชั่นล่าสุดกันต่อเลยนะคะ ให้คลิกที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ Fund Growth ค่ะ การเติบโตของกองทุน สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ นี่ก็เป็นโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะ เพิ่งจะเริ่มต้นเมื่อวันที่ แปด มกราคมค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการจะรับดอกเบี้ยนะคะ คุณจะต้องเปิดบัญชีเทรดจริงค่ะ จากนั้นนะคะให้คลิกที่เข้าร่วมค่ะ และคุณก็ต้องฝากเงินขั้นต่ำ ห้าพัน ดอลลาร์ขึ้นไปนะคะ จากนั้นนะคะ เงื่อนไขก็คือใน หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ คุณจะต้องซื้อขายอย่างน้อย ศูนย์จุดห้า หลอตค่ะ เพื่อที่คุณจะรับดอกเบี้ยรายวันนะคะ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะชำระดอกเบี้ยให้ทุกวันจันทร์นะคะ และอีกหนึ่งเงื่อนไขค่ะ บัญชีซื้อขายของคุณนะคะ จะต้องรักษาระดับเงินทุนนะคะ ให้มากกว่า ห้าพัน ดอลลาร์ขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะได้รับดอกเบี้ยค่ะ หากเงินทุนนี้นะคะ ต่ำกว่าระดับ ห้าพัน นะคะ จะไม่เข้าเงื่อนไขของการรับดอกเบี้ยนะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะเข้าร่วมโปรโมชั่นนี้นะคะ ให้ทำการเลือกบัญชีที่คุณจะเข้าร่วมนะคะ จากนั้นค่ะ ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกเพื่อยอมรับเงื่อนไขค่ะ และคลิกที่เลือกใช้ตอนนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราไปดูที่หัวข้อ Vantage Rewards กันต่อเลยค่ะ เมื่อคุณคลิกเข้าร่วมนะคะ และทำการฝากเงินเข้าสู่บัญชีเทรดจริงค่ะ เมื่อคุณทำการซื้อขายค่ะ ระบบจะทำการเก็บสะสมหลอตให้คุณโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็แปลงมาเป็นแต้ม V-Point ค่ะ ซึ่ง V-Point นี้นะคะ คุณก็สามารถสะสมเพื่อแลกของรางวัลได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Gift Voucher หรือว่าจะเป็นของรางวัลอย่างอื่นนะคะ ซึ่งคุณก็สามารถโอนเงินสดเข้าสู่บัญชีเทรดได้เช่นกันนะคะ ก็เป็นอันจบขั้นตอนการเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ Vantage Markets ค่ะ และวิธีกดรับโบนัส รวมทั้งโปรโมชั่นต่างๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ติดขัดปัญหานะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้ค่ะ ทาง ไลน์ แอด เฮงสองสามสองสี่ ค่ะ และก่อนจบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากช่องทางการติดตามค่ะ เพื่อนๆสามารถติดตามบทวิเคราะห์ ไอเดียแนวทางการเทรด forex ได้ทาง Trading View ค่ะ มาอยู่ที่เว็บไซต์ Trading View นะคะ ในนาม เซนาสองสามสองสี่ ค่ะ ซึ่งเราก็มีลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์เข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะคะ ที่นี่ค่ะเราก็จะมีบทวิเคราะห์ของ forex นะคะ น้ำมันทองคำดัชนีดอลลาร์ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาติดตามได้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ และในส่วนของกราฟนะคะ ก็สามารถคลิกขยายดูภาพใหญ่ได้นะคะ โดยการดับเบิลคลิกที่ชาร์ตค่ะ และคลิกที่ลูกศรอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ดูราคาแบบเรียลไทม์ค่ะ ก็จะเห็นว่าคู่เงิน ยู เอส ดี เจ พี วาย นะคะ ถึง target ที่ สาม ของเราแล้วนะคะ ด้านล่างก็จะมีการอัปเดตให้นะคะ และเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันได้นะคะ และอีกหนึ่งช่องทางการติดตามนะคะ ก็คือผ่านทาง X ค่ะ หรือว่าชื่อเดิมก็คือ Twitter เพื่อนๆก็สามารถคลิกลิงก์ได้จากที่นี่เลยค่ะ ใน Twitter เราก็จะนำเสนอไอเดียการเทรด Forex นะคะ ทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางค่ะ ก็สามารถมาติดตามกันได้นะคะ แต่เน้นย้ำนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะทำการซื้อขายนะคะ ให้วิเคราะห์ด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่นี่เป็นเพียงไอเดียแนวทางการเทรดเท่านั้นนะคะ แล้วก็ขอแจ้งเตือนนะคะว่าทาง HENG Forex เก้าห้า นะคะ ไม่มีนโยบายระดมเงินทุนนะคะ อย่าหลงเชื่อผู้ที่แอบอ้างชื่อเราไปใช้ในการมิจฉาชีพนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่กำลังมองหาโบรกเกอร์เทรด forex ที่มีคุณภาพและมีความน่าเชื่อถือได้นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์เปิดบัญชีกับเราได้ค่ะ เพราะว่าเราก็ได้คัดสรรโบรกเกอร์ที่มี license ที่น่าเชื่อถือได้ในระดับสากลนะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเปิดบัญชีสนับสนุนทางทีมงานเราก็ได้นะคะ ถ้ามีข้อสงสัยหรือติดขัดปัญหาใดๆนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้ค่ะทาง ไลน์ แอท เฮงสองสามสองสี่ ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ